เมื่อกี้เหรอท่านี้เหรอ
โบรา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 ยาตื่นตื่นเฮ้ยกลับมาแล้ว
ส่งมาได้ไงอ่ะเมื่อกี้ไปไหนมาเมื่อกี้ไปไหนมา
นี่สองสาม
ไม่ได้เลยไม่ฟัง
เออเออ ถ้าเกิดอะไรแล้วดื่มไปด้วยเดี๋ยวหกนะทุกคน อ่าทำหน้าไลฟ์ใส่กล้องด้วยทำหน้าไลฟ์ใส่กล้อง ไปไปเฮ้ยหายไปไหนพี่พี่หายไปไหนอะพี่พี่ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่น่าเชื่อ
ต้องทำไงต้องทำไง
กล้องครับ
มีพลิกไหมอ่ะ
พร้อมครับอะไรยัง
อ่า
อ่ามา เริ่มกันที่ข้อแรก พี่พีจะเลือกอะไรระหว่าง call ไปหาก่อนหรือรอให้เขา call มา
รอให้เขาเข้ามา
ทำไม
เอาไหนบอกว่าเร็วไงต้องตอบเร็ว
ก็ฉันอยากรู้ตั้งแต่ข้อแรกทำไมอ่ะ
ทำไมรอให้เขาเข้ามา
เออ
เพราะว่าถ้าเราคอก่อนเนี่ยคือเสียเชิงมาก
แพ้
แพ้
คอก่อน
แล้วก็อยากให้น้องพีพีแบบช่วยพูดให้กำลังใจหน่อยได้ไหมคะจะเก็บไว้เป็นแบบแรงขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตในปีนี้
ได้ครับผมก็เป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับขอบคุณจริงๆที่ที่ support กันนะครับผมแล้วก็หวังว่าพีก็จะเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆแล้วกันให้พี่นะครับเอ่อมีกำลังใจในการทำงาน แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆครับผม
โอเค หมดเวลาแล้วครับ คุณสุพิศราขอบคุณนะครั
ขอบคุณคร
บับ๊ายบายแกเราขายคำถามกันเหมือนกันนะอย่างเงี้ยเออนะครับผ้าห่มสุดคิวมากเอาไหนลองถือดูสิเอาลองพอ
บ ตี โอเค
ลองผมดูหน่อยลองผม
อ่ะผม
ปกติผมเองไหมหรือใครผมให้
ครับผมไม่เจอสักพักหนึ่งนะผมเป็นไงบ้างช่วงนี้ก็ทำงานครับผมทำงานหนักนิดหน่อยแต่ว่ามีตัวช่วยไงขายของเลย
อืม จ้ะ เฮ้ย ชอบมาก
ขายของเลย
หน้าที่คือนี่ต้องส่งนะ นี่ต้องส่งให้พูด
ฝั่งนี้ครับมีขายของเลย
แต่นี่ไม่ต้องส่ง
ช่วงนี้ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะทำงานหนักภูมิคุ้มกันตก
แล้วไงอ่ะ เฮ้ย
ความรักก็ไม่มี
อ่า
แบบมันก็เลยต้องมีตัวช่วย
มันก็เลยต้องมีตัวช่วยนั่นเองนะครับ แน่นอน เรามาพร้อมกับซีวิตนั่นเองนะครับ ออกผลิตภัณฑ์ที่ทำหนึ่งกล่อง
ได้
อีกเก้ากล่องเนี่ยเดี๋ยวทีมงานทำให้เหมือนเป๊ะ
เหมือนเป๊ะ
ดังนั้นต้องลุ้นกันว่าใครจะโชคดีได้รับกล่องพีพีไป
ได้ครับ
ซึ่งถามว่ารู้ไหม
รู้
รู้เหรอ
รู้แน่นอน
ถามจริง
รู้เลย
นี่คนได้อ่ะ ก็บอกคนอื่นได้เลยว่านี่กล่องนี้ที่พี่ทำเพราะไม่มีใครรู้
เดี๋ยวถอดสร้อยใส่ทั้งกล่องเลย
เฮ้ยสองสามอีหัวเราะหนึ่งสองสามกติกาง่ายได้แบบนี้ดังนั้นเนี่ยรีบแคปหน้าจอเลยนะครับเธอเผื่อเขาแคปตอนนี้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเผื่อ.